ปัญญาวะทเนนะเสยโย ซึ่งแปลความหมายว่า ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติเลขานุการของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดธรรมยุต วัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้า สกัมมุนาโหติพะโรปปติ ซึ่งแปลความหมายว่าการงานจะประสบผลสำเร็จ เพราะลงมือทำนะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์มีนามเดิมว่าสุชินมงคลแถลง ท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ตำบลปรากัด อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านอุปสมบทเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วาดวาสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าอัคคชิโน ลำดับงานการปกครอง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับแต่งตั้งเป็นเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นรักษาการแทนเจ้าคณะภาคสี่ ห้า หก เจ็ด ปัจจุบันสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี พรรษา ห้าสิบสอง นัตถิโลเกอนินทิโต ซึ่งแปลความหมายว่า บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ